วันนี้ก็มารีวิวชุดแข่งอีกแล้วนะครับ <laughs> วันนี้จะแข่งบ่อยก็ขอประทานอภัยนะเพราะว่ามันเป็นฤดูกาลแข่งนะวันนี้เราก็เอาผี 24 นิ้วนะครับไปแข่งนะครับตัวนี้เสร็จใหม่ๆเลยทำสีไม่ทันด้วยนะครับผมก็จะไปงานดิบแบบนี้หน้าผมไม่กล้าแบบนี้นะครับผีตัวนี้นะครับความกว้างนะครับ134 เซนนะตู้นะครับแล้วความสูง 74 ลึก 70 นะเป็นผีเบส 24 นิ้วนะครับก็ใครสนใจก็สั่งต่อได้นะครับนี่ครับ ผี 24 เดี๋ยวเราจะไปแข่งวันนี้จับ DB ด้วยนะครับวัดความแรงนะครับใครเบสแรง horn แรงแหลมแรงสุดเอามารวมกันก็ได้ชนะที่1นะครับผม STOM เราก็ไปร่วมด้วยแล้วกันนะครับอาจจะไม่ได้ถ้วยไม่ได้อะไรก็ไม่เป็นไรเราเอาของเราไป test ว่ามันทนมันอึดในสนามแข่งได้เราก็โอเคแล้วนะครับผมแต่เดี๋ยวหน้าร้านจะเปิดลูกทุ่งให้ฟังนะครับแต่พอไปถึงงานแล้วนะครับสาวล้วนๆนะครับประมาณนี้แล้วก็จะมีท้ายคลิปนะครับในการจับ DB นะครับก็จะมาเปิดเพลงเดียวกันนะทีละจอนะแล้วก็จะมีเครื่องมาจับนะครับผมก็ประมาณนี้ดอกก็ต้อง top สุดนะครับ horn ก็ต้อง top สุดแหลมก็ต้อง top สุดนะเวลาไปแข่งนะครับผมชุดเครื่องปรุงมีอะไรบ้างอาจจะมีปลั๊กตัวนี้เอามาจาก main จากเครื่องปั่นจะมีเครื่องปั่นมานะครับแล้วก็ควบคุมไปตัวนี้จะเป็นปลั๊กโวลต์บอกว่าเบสตอนนี้กี่โวลต์นะครับกลางกี่โวลต์แหลมกี่โวลต์ต้องดูตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นตัวบอกว่าขาดหรือไม่ขาดนะเพราะบางคนไม่มีโวลต์ดูเนี่ยเราไม่รู้เลยนะครับว่าเบสเราตอนนี้ขับอยู่กี่โวลต์ horn กี่โวลต์นะครับเราจะรู้ limit นะครับผม pre ตัวใหญ่นะครับผม power 2004ขับแหลม 4,000 ขับ horn 8,000 ขับเบสนะลูกค้าทำไมบอกทำไมชุดแค่นี้ใช้ power เยอะแยะนะครับผมก็ตอนแข่งนี่คือต้องกำลังเต็มที่แต่ต้องยั้งยั้งมือเอานะครับถ้าไม่ยั้งมือพังแน่นอนนะครับผมก็ประมาณนี้วันนี้ก็ใส่ rack สวยๆ นะครับผมเดี๋ยวไปชมกันนะครับ
คนโสดพิจิตรส่งเสียงหน่อยเร็ว สุดยอด พิเศษพ่อบ้านแม่บ้านด้วยนะครับผมโอ้ยด้านหน้ามีทุกคนลงลำสวยๆ สาวแหล่บ้านนาตามคำขอในช่วงนี้เชิญจ้า มาเด้อมาเด้อผลงานเพลงดังในช่วงนี้แล้วกันครับ กับพวกเรานิวชมพู่
ก็ประมาณนี้เดี๋ยวตามไปดูตอนแข่งนะตอนแข่งจะไม่ได้เปิดเพลงแบบนี้แล้วครับผมก็ประมาณนี้ใครอยากจัดตู้จัดดอกจัด horn จัดแหลมก็ STOM Sound System ก็เป็นระบบเสียงนะครับของทางร้านจุ๊บอินเตอร์ผลิตออกมาจะจำหน่ายนะครับไม่ว่าดอก horn แหลมนะครับผม power pre นะครับ เครื่องเล่นบลูทูธปลั๊กไฟตัวใหญ่นะครับทั้งหมดจะเป็นของระบบเสียงของจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปชมกันได้รางวัลไม่รางวัลไม่เป็นไรนะครับเราถือว่าเราไปร่วมด้วยช่วยกันเอาของไป test เอาของไปพัฒนาเพราะว่าอัดกันต่อเนื่อง 2-3 ชั่วโมงแบบไม่หยุดไม่พักนะครับผมก็ ประมาณนี้ใครอึดใครทนก็อยู่กันไปส่วน DB ก็เป็นเรื่องของการจับของเครื่องสัญญาณนะครับประมาณนี้นะครับผมก็ไปติดตามชมหน้างานกันครับ ครับผมตอนนี้ก็ตัดมาตั้งที่งานแล้วนะผมก็ประมาณนี้นะครับผมรอบที่แล้วเราจะลงรุ่นเบส4นะครับฮอน2แหลม12ก็คือฝั่งนู้นนะเดี๋ยวผมพาไปชมนะชุดนี้จะเป็นชุดรุ่นเล็กสุดนะเบส2ฮอน1แหลม4นะครับผมตอนนี้เราก็เอา24มาลงนะครับผมก็ หลายๆทีมงานก็จะเหมือนกันนะชนกันนะครับผมก็จับคู่ชนกันนะครับผม นี่ตู้ผีฮอนนะครับผมก็จะแนวประมาณนี้
ส่วนช่วงเวลานะครับที่เราจะวัด DB กันนะครับ
ประมาณนี้เลย นะครับโฆษกก็ประกาศ
ก็น่าจะประมาณไม่เกิน 20 นาฬิกานะครับหรือประมาณ 2 ทุ่มนะครับในช่วงนี้นะครับทีมงานไหนยังไม่ได้ทางด้านอาหารนะครับ
เดี๋ยวไปดู มันจะมีทั้งหมด3 ชุดนะครับแล้วก็ชุดเบส4
วันนี้นะครับมีสปอนเซอร์ใจบุญนะครับนำทางด้านกระเพาะปลา
เบส 4ฮอน2 นะครับ
นะครับ มาเลี้ยงนะครับพร้อมน้ำดื่มนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
แหลมจะ 12นะครับ นี่ครับ
ใครยังไม่ได้ทางด้านอาหาร
รอบที่แล้วเรามาลงชุดนี้แต่รอบนี้ลง2ใบพอนะครับ
นะครับ ก็ มารับได้เลยนะครับ
นี่ครับ 2ทีมงานก็จะชนกัน นี่ครับระยะชนก็ประมาณ5เมตรนะครับแล้วก็เปิดชน แล้วว่าตอนนั้นก็จะมีเครื่องมาจับ DB นะครับว่า เบสใครขึ้นเท่าไหร่ฮอนขึ้นเท่าไหร่แหลมขึ้นเท่าไหร่แล้วก็มารวมกัน
ทีมงานไหนยังไม่ได้ทางด้านอาหารมารับได้เลยนะครับ
นะครับผมประมาณนี้ รุ่นเบส4ก็จะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ
เดี๋ยวพร้อมแล้วนะครับแล้วเราก็ เช็คระบบกันที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะเริ่มปล่อยกระแสไฟ
เดี๋ยวไปดู รุ่น ท็อป เบส8นะครับ
นะครับให้กับทุกทีมงาน
เบส 8ฮอนก็จะเป็น4แหลม12เหมือนเดิมนะครับแต่เบสจะเป็น8ใบ ก็จะมี พวก บริษัทต่างๆครับอย่างนี้ นี่ครับจะเป็น8นะครับก็
ก็เดี๋ยว
การชนก็ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นตู้ผีนะตู้ผีอันนี้จะเป็นผี
สักพักหนึ่งเดี๋ยวเราเปิดกันไปยาวๆก่อน เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะ
24 น่าจะเป็นผี 24เหมือนเรา
มีคณะกรรมการมาให้ลงทะเบียนนะครับชื่อทีมแต่ละท่านนะครับ
ระยะก็จะค่อนข้างไกลหน่อย
ก็สวัสดีทุกท่านเลยทุกทีมงานนะครับ
นี่ครับ เบส
มารับทางด้านอาหารได้เลย
4 เบส 8นะครับอันนี้เบส8ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปฟังเสียงของเรานะครับผมอาจจะไม่ได้เดินถ่ายชุดใหญ่นะเดี๋ยวอาจจะให้ลูกน้องเดินถ่ายชุดเล็กแล้วก็เดินวนไปชุดใหญ่
นะครับ
นะครับผม ประมาณนี้เลยโอ้โหมันย้อนแดดด้วย อ่ะเดี๋ยวพามาชมตอนกลางคืนนะครับก็จะให้ไล่ถ่ายตั้งแต่ชุดเล็ก มาชุดใหญ่นะครับเดินเร็วๆนะครับผมเพราะว่า อันนี้จะเป็นแนวภาคกลางนะครับจะหันชนกันแบบนี้นะครับเปิดเพลงมีแต่ตัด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 กันอย่างเดียวนะครับผม ตัดเสียงมานี่ไม่ต้องห่วงครับ <laughs> หูแตกแน่นอนนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผม
นะครับไปอันดับที่3นะครับทีมงานสตอมนะครับรุ่น2ดอกนะครับ
รอบนี้ก็มาสนามที่2นะครับต่อเนื่องเลยนะครับจากชุดที่แล้วนะครับ เราได้ที่3ไปนะครับใน14ทีมเดี๋ยววันนี้มาดูว่ามีกี่ทีมนะครับถ้วยมีถึง1 ถึง 5นะครับเดี๋ยวพามาชม พี่ๆน้องๆครับ ประมาณ 30-40 ทีมนะครับผมในรุ่นเบส2นะครับฮอน1แหลม4นะครับผมเราก็ยังใช้ชุดเดิมของเรานะครับจากที่ได้มารอบที่แล้วเดี๋ยวมาฟังเสียง กันแล้วก็มาดูท้ายคลิปกันว่าเราจะได้รางวัลหรือเปล่านะครับสำหรับเสียงระบบ STOM มันไม่ได้ดังอย่างเดียวนะครับเพราะว่ามันต้องชนกันก่อนนะครับเป็นเวลาประมาณเกือบ2ชั่วโมงนะครับ ชนกับคู่แข่งอีกฝั่งหนึ่งที่มีของเท่ากันนะครับความแรงก็อยู่ที่ว่าใครจะใส่ดอกแรง power แรงนะครับชนกันในระยะเผาขนแบบนี้แล้วก็ใช้เวลาชนประมาณ2ชั่วโมงถ้าเราไม่พังนะครับเราก็ได้จับ DB แต่ถ้าเราพัง <laughs> ก็ต้องยั้งมือมันถึงได้มีปลั๊กโวลต์ตัวนี้ครับ โวลต์ตัวนี้เอามาดูว่าเบสตอนนี้ แท่นเนี่ยขับไปกี่โวลต์ฮอนกี่โวลต์แหลมกี่โวลต์นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีนะครับขาดหมดนะครับผมต้องมีไว้ดูโวลต์ เวลาแข่งเราจะไม่เห็นนะผมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวติดตามชมนะครับเสียงแข่งสักนิดนึงนะครับผมแล้วก็ ดูว่าจะได้รางวัลไหมนะครับผมติดตามร้านจุ๊บอินเตอร์ด้วยระบบเสียง STOM นะ STOM วันนี้ก็มีลูกค้าเรามาลง ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับผม ก็มีจอนี้อาจารย์ก๊อฟนะมาทุกปีนะ นี่ มีปีแล้วด้วยนะครับผมแล้วก็มีเจ้าหนึ่งนะจะใช้ปี4ทางไมค์เรานะครับผมแล้วก็จะเป็นคอร์สปั่นนะไม่รู้ตั้งเสร็จหรือยัง กำลังตั้งอยู่นะอันนี้จอลูกค้าเรานะครับผมแล้วก็ ออกงานแล้วก็มีลูกค้านะครับใช้ของเราด้วย นี่ชุดนี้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 ยังตั้งไม่เสร็จยังตั้งไม่เสร็จ รอตั้งก่อน นี่ชุดปั่นของเรา ถ่ายหน่อย นี่ บลูทูธ ปั่นแหลมปั่นฮอนปั่นเบสแล้วก็เป็นปี4ทางนะครับนี่โหดกว่าเราอีกนะมาครบทุกอย่างเลยเดี๋ยวมารอฟังกัน ครับ S1200 ล้วนๆเลย นี่ตู้ของลูกค้าเราครับผม
รวมไปถึง ชาวบ้านบริเวณใกล้เคียง
ยอดเลย นะผมก็
กับสถานลานบุญวัดร่วมพิธีเปิดงานประจำปี
มาแล้วลูกค้าตั้งแล้ว นี่ เป็นไงฮะ
นมัสการปิดทองรูปเหมือน
ชุดปรุงก็เป็นของร้านเรานะครับผม
หลวงพ่อพระครูวรรัตนธาดาหลวงพ่อแลอุตโล
ประมาณนี้เลย บลูทูธ
อดีตเจ้าวาด
cross ปั่นแหลม cross ปั่น horn cross ปั่นเบส
ก็ เจริญพรเชิญ
แล้วก็เป็นปี cross 2022 ของเรานะครับแล้วก็เป็น
บรรดาศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านที่
rack ไม้แล้วก็สกรีน STOM โลโก้
ว่างเว้นจากภารกิจหน้าที่การงานแล้ว
STOM ให้เรียบร้อยเดี๋ยวไปชมเสียงกันแล้วก็ รอฟังกันว่าเราจะได้
ก็ได้มาพร้อมเพรียงกันที่
ติดถ้วยหรือเปล่านะครับผมว่าทีมก็ค่อนข้างเยอะนะ
สถานลานบุญวัดยางหักแห่งนี้
ได้ถ้วยเราก็ถือว่าคุ้ม
ด้านในกองอำนวยการซึ่งจะอยู่ด้านข้างวิหาร
นะครับผมประมาณนี้นี่ระบบเสียง Earthtech
ทางทิศเหนือ
ตามนั้นนี่เราชนของดีเลยนะครับ Delta Tech
จะอยู่ด้านข้างวิหารหลวงพ่อแลทางทิศเหนือเพราะนั้นก็
นี่ Delta Tech มันแน่นอนนะครับคู่นี้
ใกล้จะได้เวลาแล้วคุณโยม
โอเคครับ
ใกล้จะได้เวลาแล้วเพราะนั้น
เดี๋ยวตัดพามาชมก่อนแล้วกันอาจจะไม่ได้พามาฟังเสียงแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้เวลาไม่มีชุดเยอะด้วยอันนี้จะเป็นชุด open นะครับ8ดอกนะครับเบส8ดอกนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 horn 2แล้วก็แหลม12นะครับผม power ก็แล้วแต่เลยครับจำกัดแค่ดอก ตู้นะครับดอกนะครับผมก็หลายๆทีมงาน8ดอกนะครับจะเป็นงานส่วนใหญ่จะเป็นบริษัททางนั้นนะครับ จะเป็นแบรนด์บริษัททางนั้นนะครับตูมตามไอบ้า นะครับวอเทคนะครับผม SA นะครับผม ก็แล้วแต่แบรนด์เลยนะครับเพราะส่วนใหญ่จะมีระดับนี้หนังทั้งนั้นเลยไหมครับ มาระดับนี้นี่วันเพน นะครับผมอันนี้จะเป็นรุ่น open เดี๋ยวพาไปดูรุ่นกลางกันบ้างนะครับกลางก็จะเป็นเบส4 horn 2ครับ รุ่นรอง open นะครับผม นี่ครับตอนนี้พระก็สวดอยู่เดี๋ยวพระสวดเสร็จก็คงได้ใส่กันแล้วนะครับแต่ผมอาจจะไม่เดินมาถ่ายแล้วนะวันนี้เหนื่อย นะครับผมเนี่ยก็จะมีตู้เบสเป็น4ใบนะครับ horn 2นะครับแล้วก็แหลม12นะครับหรือใครจะลง8นะลงน้อยกว่าเขาไม่ว่านะครับแต่อย่าลงเยอะกว่ากันนะครับเพราะมันเดี๋ยวมันจะเกินเพื่อนนะครับ นี่ครับก็จะเป็นตู้ผี ส่วนใหญ่จะเป็นตู้ผีเพราะตู้นี้มันจะหน้าตู้จะแรงนะครับ สูตรอื่นจะไม่ค่อยมีเลยครับแนวภาคกลางก็จะมีแค่ตู้ผีกับกระแทกข้าง นี่ครับผีกับทั้งหมดนะครับ โอ้โหเยอะแยะมากมายหลายทีมงาน นะครับผมหลายทีมงาน โอเคเดี๋ยวพาไปดูรุ่นเล็กรุ่นรองลงไปก็จะเป็นรุ่นกลางกระดาษนะมีกลางกระดาษด้วยนะครับอย่าคิดว่าไม่มีแต่กลางนี่แรงมากนะครับกลางกระดาษก็จะเป็นกลาง4เบส4แหลม12ไหมเดี๋ยวพาไปชม ครับผม มาอันนี้ก็เป็นรุ่น กลางกระดาษนะครับผมก็ จะเป็นเบส4ดอก กลาง4ดอกแล้วก็แหลมนะครับผมก็ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกลางกระดาษนะครับ ครับก็ดูเอาครับส่วนใหญ่จะเป็นตู้ผีทั้งหมดนะครับผม ส่วนใหญ่นะเพราะตู้ ผีมันจะแรงสุดนะครับผมนี่เบส4กลาง ก็แล้วแต่เลยว่าจะใส่ดอกอะไรกันนะครับแต่จำกัดให้เท่ากัน ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรา ไปดูนี่แรงๆทั้งนั้นครับ โหดๆทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็ต่อแถวครับ ต่อแถวรับข้าวกันนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูถ้วย เราพาไปดูถ้วยงานนี้นะครับถ้วยงานนี้ใหญ่ ถ้วยงานนี้ใหญ่นี่ เดี๋ยวดูถ้วยหน่อย ถ้วยงานนี้ใหญ่ เป็นถ้วย2เสานะสำหรับรางวัลที่5ที่4ที่3นะแล้วก็รางวัลที่2จะเป็น4เสานะใหญ่กว่างานที่แล้วงานที่แล้วเสาเดียวนะนิดเดียวเอง ก็มาลุ้นเอาว่าเราจะได้ไหมนะครับในรุ่นเนี่ย open นะครับ8ดอก mini horn ก็คือรุ่น horn 2ดอกนะครับ มือสมัครเล่นนะครับผมรุ่นกลางกระดาษแล้วก็2 unit นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็มาชุดนี้ของเรานะเป็นชุดเล็กนะครับ2ดอกเราลงชุดเล็กนะเพราะเราขี้เกียจขนนะครับ ชุดเล็กก็มีรางวัลเหมือนกันนะครับผมนี่ประมาณนี้เลย คลิปเสียงผมอาจจะมีที่ผมเปิดคนเดียวแล้วกันผมขี้เกียจเดิน ใหญ่มากนะครับงานนะผมก็ประมาณนี้นะครับ หลายคนถามว่าจับ DB ยังไงนะวันนี้ผมจะพามาชมนะก็ จะมีเบสกลางแหลมนะฮะ ปึ๊บนะครับ ก็จะมีการดึงสาย เมตรให้เท่ากันทุกจอนะครับว่าเครื่องจับก็ จะมีเครื่องจับเสียงต่ำนะฮะ เสียงกลางแล้วก็เสียงแหลมนะ แล้วก็จะมีหน้าจอ DB ที่ได้ทั้ง3อย่างเอามารวมกันนะใครเยอะสุดก็ได้ที่1นะครับอันนี้ ก็จะอยู่ที่คนเปิดนะครับว่าเปิดได้เท่าไหร่นะครับ ก็จะมีกระดาษเขียนนะครับว่าได้เท่าไหร่แล้วใครได้เยอะที่สุดนะครับ นะครับจะประมาณนี้นะครับผมก็จะได้เลขมานะว่า ตัวนี้ จะเป็นเสียงเบสตัวนี้เป็นเสียง horn นี่เป็นเสียงแหลมนะแล้วก็เอามารวม นะจะมีทีมงานจดนะมารวมกันนะครับทั้ง3เสียงใครเยอะที่สุด ใครเยอะสุดกว่านั้นก็ได้แชมป์ไปได้ถ้วยไปนะครับถ้วยก็จะมี1 2 3 4 รางวัลนะครับผมอันนี้ คร่าวๆนะครับผมก็จะมีนี่ dB แหลม dB กลางหรือ horn dB เบสแล้วก็รวม 327.6 นะใครเยอะกว่านี้ก็แซงกันขึ้นไปตามลำดับนะผมก็ให้ดูคร่าวๆเดี๋ยวตัดไปที่ผมเลยนะครับผมตัดไปชุดเล็กเลย
ผมจะไม่ประกาศชื่อนะครับ เพราะว่าผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ ทีมงานต่อไปอันดับที่ 4 นะครับ มีตัว S ตัว T ตัว O ตัว M 321.4 ทีมงานชื่อ โอ้โห สตอมซะด้วย ผมก็อยากรู้ว่าพี่จะจำชื่อตัวเองได้เปล่า แล้วก็ อันดับที่ 3 นะครับ เป็นทีมงาน วันชัยซาว 322 นะครับ วันชัยซาว 322 ครับ
ก็กลับถึงร้านเรียบร้อยแล้วนะครับผม2งานนะครับ2วัดนะงานแรกนะครับผม ได้ที่3นะครับ รองชนะเลิศอันดับ2ก็คือที่3นะครับวัดดอน30บางเลนนครปฐมนะครับผม ก็ชุดตู้ของเราตัวนี้นะครับได้ที่3อีกที่หนึ่งนะครับได้รางวัลที่4นะครับวัดยางหักนี่ครับ เสมียนซาวการไฟฟ้านะครับวัดยางหักได้ที่4ดูที่ถ้วยที่4ใหญ่ก็แล้วแต่ผู้จัดนะครับบางท่านเขางบเยอะก็ได้ถ้วยเยอะนะครับผมก็ประมาณนี้ระบบเสียง STOM ของเราก็ ผ่านการใช้งานนะครับทั้งการใช้งานจริงนะครับแล้วก็งานออกแข่งนะผมนี่ก็ชุดเครื่องปรุงนะครับผมประมาณนี้เลยก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามแล้วก็อยากสั่งเครื่องเสียงนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ power ดอกตู้อยากทำชุดแข่งนะครับอยากทำชุดใช้งานอยากทำชุดฟังบ้านนะติดต่อ STOM Sound System ได้เลย by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะดู power เรา ก็ประมาณนี้ 8,000 แรงๆนะครับออกงานมาไม่เคยมีปัญหานะครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยครับเป็นกำลังใจได้2ถ้วย2สนามนะครับแล้ว มีงานไปแข่งไหนอีกเดี๋ยวจะตามไปเอา DDB มาดูดิDB งานที่แล้วรวมได้293 293นะงานที่ได้ที่3นะ แหลม84นะครับกลาง93เบส115งานที่2ที่ได้ที่4มานี่ครับ แหลมได้84นะครับกลางขึ้นมาเยอะเลยนะครับได้300กว่า dB นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับก็2สนาม2ถ้วยแต่ไม่ได้ที่1นะได้ที่3กับที่4นะผมก็ การสนามเนี่ยมันมีอะไรที่มากมายนะครับในการจับ DB นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไปชมกันสักวันเราจะต้องขึ้นที่1ให้ได้นะครับผมพัฒนาต่อไปขอบพระคุณครับ